สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสาทหนึ่งเฉลิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการขอเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ มีคณาจารย์มีนักวิชาการหลายท่านบอกอาจารย์เมื่อสร้างสรรค์ผลงานขึ้นเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือตำราแล้ว เราจะขอเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมขอเกริ่นถึงหลักการง่ายๆก่อนนะครับว่า ISBN ย่อมาจาก International Standard Book Number นะครับซึ่งเป็นเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับ ซึ่งเลขรหัสเหล่านี้กำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการควบคุมสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เป็นหนังสือหรือตำรา เอกลักษณ์ของหนังสือแต่ละเล่มนะครับ แต่ละชื่อเรื่องนะก็จะได้รับการควบคุมและมีการลงรหัส ซึ่งช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ มีความถูกต้องในการควบคุมข้อมูลสิ่งพิมพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริการ การเคลื่อนย้าย การเปลี่ยน การกำหนดนะครับ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยสามารถติดต่อขอรับบริการได้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-service ของสำนักหอสมุดแห่งชาติ ดังนั้นผมอยากจะแนะนำคณาจารย์นะครับ แล้วก็นักวิชาการทั่วๆไปว่า เมื่อท่านได้สร้างสรรค์ผลงานมาแล้วก็เปรียบเสมือนกับท่านจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาของตัวเอง ซึ่งท่านจะต้องขอ ISBN เพื่อได้เป็นเลขหนังสือที่ได้มาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าถึงง่ายๆคือเข้าสู่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดแห่งชาติไปที่ www.e-service.nlt.go.th นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ทำการสมัครสมาชิกแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่จำเป็นนะครับ ตามที่เว็บไซต์เขากำหนดไม่จะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่ของท่าน เบอร์ติดต่อเบอร์อีเมลอะไรต่างๆนะครับ เมื่อรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ให้เราทำการยืนยันข้อมูล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ทางสำนักหอสมุดแห่งชาติจะให้เราตอบรับแล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะครับ ผ่านทางอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ตัวอย่างนะครับ เช่นมาที่หน้าเว็บไซต์ เมื่อเราสมัครเข้าไปผ่านตัวระบบก็จะปรากฏรายการหลักข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีแบบคำร้องต่างๆที่เราสามารถยื่น อาจจะขอ ISSN เพื่อพิมพ์เป็นวารสารก็ได้นะครับ หรือเราขอ ISBN ก็ใช้บริการผ่านคำร้องอันนี้ เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบ e-service นะครับ ยื่นคำร้องขอหมายเลข ISBN การกรอกข้อมูลต่างๆ ต้องกรอกให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามจริงนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้ทำการยื่นคำร้องนะครับ ตามที่ระบบกำหนด แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสัก1วันนะครับ เช่น ยื่นตอนเช้าเราจะได้ตอนบ่าย ถ้ายื่นบ่ายวันนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะได้หมายเลข ISBN เมื่อได้หมายเลขแล้วนะครับ อย่านิ่งนอนใจนะครับ ให้ส่งหมายเลขนี้ไปที่สำนักพิมพ์หรือโรงพิมพ์ เพื่อจัดทำบาร์โค้ดนะครับ เมื่อจัดทำบาร์โค้ดแล้วก็พิมพ์เสร็จนะครับ ให้ท่านส่งหนังสือจำนวน2เล่ม ให้กับหอสมุดแห่งชาติภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่หนังสือนั้นได้รับการเผยแพร่ เพื่อเป็นสมบัติของชาติใช้ในการอ้างอิงและประกอบการศึกษาค้นคว้านะครับ ซึ่งผมหวังว่าท่านน่าจะได้รายละเอียดข้อมูลคร่าวๆ การขอเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ISBN ซึ่งท่านสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดแห่งชาติครับ สวัสดีครับ